สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับช่องลุงอ้วนพาเลาะ ชาแนลอีกแล้วพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้องครับ พาพี่พาน้องครับมาเที่ยวอยู่หน้า วัดห้วยปลากั้งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพี่น้องครับพาพี่พาน้องมากินข้าวมันไก่พี่น้องครับข้าวมันไก่ ที่บ่ธรรมดาพี่น้องครับ ครับแล้วบ่ธรรมดาจังใดที่พี่น้องครับ คือบ่ธรรมดาในราคาพี่น้องครับข้าวมันไก่พี่น้องครับจานละยี่สิบบาทพี่น้องครับจานละยี่สิบบาทครับ เอา พี่น้องครับข้าวมันไก่จานละยี่สิบบาทครับ อ่า เริ่มต้นได้อพี่น้องเด้อคือจ่ายแค่ยี่สิบบาทครับแต่ว่าผู้ใดเสียให้หลายกว่านั้นก็ได้ครับพี่น้องครับอยู่ที่หน้าวัดห้วยปลากั้งครับเป็นลักษณะของโรงทานพี่น้องแต่ว่าก็ก็มีการจ่ายเงินอยู่นะครับเพิ่นเปิดตั้งแต่แปดโมงฮอดสองทุ่มเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮามาเบิ่งกันพี่น้องครับว่า สิได้น้อยได้หลายครับกับข้าวมันไก่ยี่สิบบาทพี่น้องครับไปไปเบิ่งกัน นี่เด้อครับพี่น้องครับเป็นลักษณะของโรงทานครับของวัดห้วยปลากั้งครับ แต่ว่า เบิ่งครับข้าวมันไก่จานละยี่สิบบาทพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง บ่หน่อยเด้อพี่น้องครับ ข้าวมันไก่จานละยี่สิบบาทครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งรสชาติกันพี่น้องครับว่าแซ่บบ่แซ่บจังไดครับพี่น้องครับ
ไปกันเลย
ไป ครับ นี่คือพ่อครัวพี่น้อง พ่อครัวเขาก็ใส่สูตรเด้ว่ามันธรรมดาเด้ครับ <laughs> เออเอาชูมือหน่อย เออ ครับครับมีคนมาใส่บริการอยู่เรื่อยๆครับพี่น้องครับ ไปเฮาไปกินกัน อ้าว เบิ่งพี่น้องครับ ยี่สิบบาทมีน้ำจิ้มพร้อมครับ ครับ มีน้ำจิ้มครับ มีน้ำซุปพร้อมครับยี่สิบบาทครับ แต่ว่าเฮาสิให้หลายกว่านั้นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเริ่มต้นคือราคาที่ยี่สิบบาทครับ มาซิมเบิ่งก่อนครับพี่น้อง โอ้เพิ่นก็ให้หลายเด้ครับก็เต็มถ้วยนะครับถ้วยข้าวธรรมดาเฮานี่ตามปกติแล้วครับถ้าเฮาไปกินอยู่ร้านก็ สี่สิบบาทห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ อืมครับ ใช้ได้เลยพี่น้อง ครับครับ อืม ถ้ามีโอกาสก็แวะมาด้วยพี่น้องเด้อ อยู่เส้นบายพาสครับอยู่หน้าวัดวัดห้วยปลากั้งครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ มาอุดหนุนครับพี่น้องครับ เจ้าอาวาสวัดกะ หลวงพ่อพบโชคครับ ครับ เป็นพระผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพี่น้องครับ เป็นผู้ให้โดยเฉพาะเลยครับ เพิ่นเลี้ยง พี่น้องเด็กชาวเขาที่ ที่ยากไร้นะพี่น้องครับเป็นร้อยๆครับพี่น้องอยู่ในวัดครับ เหตุเป็นโรงเรียนขึ้นมาเหตุมีโรงทานเหตุ ให้มีการมีงานครับพี่น้องครับ ยอมรับเลยครับว่าสุดยอดของผู้ชนีผู้ชนีบุคคลผู้หนึ่งครับ
นั่นนั่น ตัดผมฟรี
อยู่ข้างๆกันเนี่ย ที่เฮานางกินเขาอยู่เนี่ยครับ เป็นร้านตัดผมครับแต่ว่าตัดผมฟรีเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปทายเบิ่งครับ กินข้าวมันไก่จานละยี่สิบบาทแซ่บพี่น้องครับ ซ้ำอยู่ในภัตตาคารเลยเด้อครับบ่แม่นว่าจีๆครับบ่แม่นว่า ไอ้เครื่องปรุงหรือว่าไก่จังซี่ครับก็เอาแต่ของดีๆมาเฮ็ดครับ อืม
น้ำจิ้มฉ่ำๆ
เฮามาเส้นเอ่อ เฮามาจากถนนเส้นหลักนะครับ พหลโยธินครับแล้วก็เข้ามา เอ่อเฮาเลี้ยว เลี้ยวซ้ายครับบายพาสครับมาทางซ้ายเด้อพี่น้องเด้อครับบายพาสของจังหวัดเชียงรายครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับ เฮาสิผ่านไฟแดงที่หนึ่งไฟแดงที่ สองครับ ไฟแดงที่หนึ่งไฟแดงที่สองแล้วก็เฮาก็สิมาพ้อครับ อยู่ทางซ้ายมือก็สิเป็น องค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ๆครับ น่าจะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ อืม ก็มีพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับเขามากินอยู่ อยู่ตรงที่ ข้าวมันไก่เนี่ยครับ อืม ผู้ใดมากินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็บ่ได้เลือกว่าต้องคนจนหรือว่าต้องคนรวยครับ อร่อยดีเนาะ อร่อยอ่ะ ใช้ไก่นุ่มด้วย น่าจะเป็นสูตรร้านอาหารเลยนะผม โอ้ย แซ่บพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ้งครับร้านตัดผมฟรีครับ ตัดผมฟรี ไปเอาไปเบิ้งกันครับ พบโชคบาร์เบอร์ครับ นี่คือร้านตัดผมพี่น้องครับ อยู่ข้างในนะครับไป พบโชคบาร์เบอร์ครับตัดผมฟรี ครับ ก็มีคนเขาไปตัดอยู่ครับอันนี้ก็มีคนมานั่งตัดอยู่สามสี่คนครับ พี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดเพื่อบริการสังคมเพื่อกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากบริจาคก็บริจาคได้ครับ ผู้ใดบ่มีก็ตัดฟรีครับ นี่ครับพี่น้องครับ ครับอันนี้คือหยอดครับพี่น้องครับอันนี้รวมกันได้ไหมหรือว่าคนละเจ้า
สองจานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สองจานแล้วก็สองจานหกสิบสี่บาทครับ
ครับผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับพี่หยอดหมดเลยก็ได้ครับ
ครับ
ครับผม
โมทนาสาธุครับผม
ครับ ครับผมสาธุครับผม อ่าครับเฮาก็ให้เพิ่นไปร้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่าให้ยี่สิบบาทก็ได้ที่พี่น้อง <laughs> ครับผม อ่าข้าวมันไก่ยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับกับผ้าพีผ้าน้องครับมากินข้าวมันไก่จานละยี่สิบบาทพี่น้องครับแต่ว่าเฮากับบ่ได้ให้จานละยี่สิบบาทหรอกครับครับผมแต่ว่าผู้ใดอยากให้ก็ให้ยี่สิบบาทได้ครับแซ่บพี่น้องครับอยู่ที่หน้าวัดห้วยปลากั้งเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับพี่น้องครับ อ่ ลุงอ้วนพาเลาะ Channel พี่น้องครับมื้อนี้กะพบพ้อกันซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับผมอย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่ครับพี่น้องครับอยู่หน้าตอนนี้ลุงอ้วนอยู่หน้าวัดห้วยปลากั้งครับครับผม อ่า กะเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันไหมครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ